ก่อนที่รถมอเตอร์ไซค์จะหายนะครับ ทราบยังไงว่ารถมอเตอร์ไซค์หาย
ครับ คือวันจันทร์เป็นวันทำงานของผม ผม
ครับ
ลงมาลงเวลาเข้างาน
ครับ
ครับพอลงเวลาเสร็จปุ๊บก็สังเกตว่า เอ๊ะ รถหายไปไหน เพราะปกติผมจะจอดไว้ข้างหน้าตลอด ล็อกคอตลอดครับ
อืม ครับ
พอสังเกตว่ารถไม่อยู่แล้ว รถหาย ผมก็เลยมารีกล้องวงจรปิดตรงนี้ดู
ครับ
ไล่ดูตั้งแต่เย็นวันอาทิตย์ ช่วงเย็นวันอาทิตย์ที่ผมมาจอดล่าสุด
อืม
จนถึงตอนที่ผมลงเวลาเข้างานตอนเช้า ก็ปรากฏว่าเจอรถหายตอนเที่ยงคืน 55 นาที
อืม
จากการรีกล้องวงจรปิดมีโจรผู้ร้ายมา2คนครับ เขาเดินมาเหมือนมั่นใจมากเลยครับ เหมือนกับว่า คนเคยขโมยคันอื่นมาก่อน
ครับ
เขาเดินมาเขามองกล้องก่อนเลย
อืม
มองกล้องเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็เอาเท้ายัน แฮนด์เพราะว่าผมล็อกคอรถไว้
อืม พอล็อกคอ
ใช่ครับ
ล็อกคออย่างเดียวครับ
ล็อกคออย่างเดียวครับ
ได้ป้องกันอะไรอย่างอื่นไหมครับ
ไม่ครับ เอามือขวาจับแฮนด์ขวา
อืม
ส่วนเท้าเขายันแฮนด์ซ้าย แล้วก็ยันแรงๆ
ครับอืมทาง ปฏิบัติการทั้งสองคนเลย
ใช่ครับ ช่วยกันยัน
อืม
แล้วก็เข็นไปทางฝั่งทางนู้น
คนร้ายนี้ อายุประมาณเท่าไหร่อะพอทราบไหมครับ
อายุผมไม่ชัวร์นะครับ เพราะว่าเขาใส่หมวกกันน็อกมาใส่เสื้อแขนยาวมากางเกงขายาว
อืม อืม
แต่ดูจากส่วนสูงแล้วดูจากรูปลักษณ์ภายนอกที่เห็นสังเกตได้ น่าจะ เป็นวัยรุ่น
อืม
อาจจะอายุไม่เกิน 26 25 ประมาณนี้ครับ
อืมอืม ครับรถจักรยานยนต์ของเราเนี่ย ยี่ห้ออะไรครับ ทะเบียนอะไรครับสีอะไรครับ
เป็น Honda Wave 125i สีดำแดง ทะเบียนรถ 1กไก่ททหาร 3294
อืม
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ครับจอดตรงนี้ประจำเลยใช่ไหมครับ
ก็ผมมาทำงานที่นี่ 5 เดือน ผมจอด ข้างหน้าแบบนี้ทุกวันเลยครับ
อืม อ๋อก่อนหน้านั้นได้สังเกตเห็น วัยรุ่นขับไปมาแถวนี้ไหมครับ
ก่อนหน้านี้ไม่เคยสังเกตเลยครับ
อืมครับหลังจากที่แจ้งความหลังจากที่เราหายแล้วก็ไปแจ้งความ
ใช่ครับ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาได้มาที่เกิดเหตุอะไรไหมครับ
อ่า ทางเจ้าที่ตำรวจ ยังไม่ได้มาดูที่เกิดเหตุเลยครับ
อืม อ๋อ
มีแต่ว่าผมถ่ายรูป แล้วก็ชี้รูป
อืม
จุดที่รถหาย
อ๋อ
ส่งไลน์ไปให้ทางตำรวจดู
อ๋อ
เขายังไม่ได้มาดูกล้องยังไม่ได้มาดูกล้องบริเวณถนนเส้นนี้เลยครับ
ครับ รถหายแล้วเรามีผลกระทบอะไรไหมครับรถมอเตอร์ไซค์ที่หายไปครับ
มีผลกระทบต่อการทำงานครับผม
อืม ยังไงบ้างครับ
ไปไหนมาไหนไม่สะดวก
อ๋อ
เพราะว่าบางทีผมต้องไปธนาคาร
ครับ
ก็ไปไม่ได้
อืม เขาพี่ทำงานอะไรครับ
เป็นบริษัท สินเชื่อครับผม
อ๋อเป็น
รับจัดไฟแนนซ์
อ๋อเป็นเจ้าของบริษัทหรือไงครับ
ผมเป็นพนักงานเฉยๆครับ
อ๋อเป็นพนักงานแต่มาทำงานที่นี่
ใช่ครับ
อยากฝากอะไรถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจไหมให้เร่งรัดคดีนี้ไหมครับ
ก็อยากให้เขาช่วย สืบให้เต็มที่หน่อยครับผมไม่ใช่ดาราดัง
ครับ อืม
อย่างแตงโมก็อยากให้เขาทำงานให้เต็มที่
อืม ครับ
ผมไม่ได้หวังว่าจะได้รถคืนแต่ผมแค่อยากให้จับคนร้ายให้ได้ครับเพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องไปขโมยคันอื่นๆต่อ
อืม ครับ
ครับผม
ขอให้มีความคืบหน้าหน่อยแจ้งเรา
ครับผม
อ๋อ โอเคครับผมขอบคุณครับ
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม